ใช่พี่ก็บอกว่าพี่ก็ไม่ได้จบฝรั่งเศสมาพี่ก็ไม่เรียนมานะมันเป็นภาษาอะไรครับ
ใช่ค่ะเป็นภาษาฝรั่งเศสค่ะแปลว่า
débutant แปลว่า
เลือดใหม่ค่ะ
เลือดใหม่ New Blood New Generation นั่นเองนะครับถึง้จะเลือดใหม่ยังไงเนี่ยมีเพลงออกมาให้เราได้ติดตามกันแล้วด้วยตอนนี้นะครับถึง
ใช่แล ว
12 เพลงอยู่ในมือเนี่ยนะครับอยากได้ปะข้างนอกอยากได้ไม่ให้นะครับ
ชัดเจนมากครับ
ถามไปอย่างนั้นแต่เรามีนี่เลยนะครับเป็น
Terminal
นะฮะเป็นไม่ใช่ครับเป็น VCD นะครับ DVD สิไฮโซสักขนาดนี้
Terminal ค่ะ
ครับใครอยากได้ไหมข้างนอกนี่แจกจริงๆแจกจริงๆนะครับแล้วก็สำหรับคุณผู้ฟังอยากได้ส่ง SS มานะครับถึงจะให้
ข้างนอกหน้าเวอร์เลย
489444มาพูดถึงเพลงของนุกนิกบ้าง
ค่ะ
เพลงเศษนะครับ
ค่ะ
ลองพูดถึงเพลงนี้หน่อย present เพลงตัวเองนิดหนึ่ง
ค่ะ เพลงเศษนะคะก็เป็นเพลงที่มี
ครับ
เสร็จ
ทำนองไม่ใช่
สั้นไปครับสั้นไป
เออ
เอาใหม่เอาใหม่เทคสาม
ยัง ก็เป็นเพลงที่มีทำนองที่เป็น
ครับ
R&B Rock และ Electronic
ครับผม
ผสมกันนะคะ แล้วก็ได้พี่ตู่ภพธรค่ะ มาเป็นโปรดิวเซอร์เพลงนี้รวมทั้งโคโค่บอยค่ะ
ครับ โคโค่บอย
เหมือนโคโคนัทครับ
ไม่ใช่ เขาไม่ชื่อคนจริงๆเขาชื่อเฮนริก
อันนั้นมะพร้าวละ
เฮนรี่
จริงๆเขาชื่อเฮนริก
เป็นคนไทยหรือเปล่าครับผม
เป็นชาวต่างชาติค่ะ
เป็นชาวต่างชาติ
เคยเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับ Britney Spears Madonna แล้วก็โคโคลีมาแล้วแต่มาช่วยร่วมกันทำงานเพลงนี้ค่ะ
โอ้โห อ่าฮะข้างนอกฟังกันแล้วใช่ไหมครับปล่อยซิงเกิลมาเรียบร้อยขอกันมาทุกวันกันเลยเนี่ย
ใช่
จะขึ้นชาร์ตเร็วๆนี้แล้วอยู่ใน ชาร์ตของเราหรือเปล่าเนี่ยไม่บอกนะเดี๋ยวต้องติดตามด้วยนะครับ
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องฟังไม่ทันใช่ไหมขอบคุณมากอนุนี้จะบอกว่าดีเจที่นี่พูดไม่ค่อยจะรู้เรื่องนั่นเองนะครับจะบอกว่าเพลงนี้ขอมาทุกวัน
หนูไม่รู้เรื่องเลยค่ะว่ามันจะขึ้นชั้นหรืออะไรอย่างงี้
อ๋อนี่เลยต้อง อยากเลื่อนต้องบอกคนข้างนอกนะครับขอกันเข้ามาเยอะๆนะครับ 489444นะฮะส่ง SMS มา
ได้ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
มาถามอยากรู้อะไรเกี่ยวกับพวกนี้นะครับสามคนนี้พวกนี้นะฮะนะครับเดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังทีนี้หน้ากระจกรักทีนิกอิดส่งมาแบบว่าสั้นๆได้ใจความมากเลยรักทุกคนว่า
ไหว
อยู่ไกลกันมากเลยนะครับ
อย่างนั้น ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ไปฟังเพลงนี้ดีกว่าอุตส่าห์พูดมาสักขนาดนี้แล้วนะครับเพลงเศษจากนุกนิกดีกว่าครับผมลองฟังกันดู
โอ้ยขอบคุณค่ะเพราะที่สุดในโลกเลยเพลงนี้
นะครับ ถูกต้องนะครับเราจะมีอีกสองหนุ่มเนี่ย
เบื่อที่สุด
เบื่อ นิดนึงนิดนึง
ไม่ค่อยโปรโมทเลยนะ
อ่ะลองฟังกันดูครับสำหรับเพลงนี้ด้วย
ความรักของเธอ
98 Happy Time.
บอกได้ไหมที่เธอว่ารักนั้นพูดไปเพื่ออะไร ควรเชื่อเธอได้ไหม มันในนี้ฉันต้องทนเห็นเธอจากไป Oh no ฉันควรเชื่อเธอไหมที่ใจรัก Oh no จะทิ้งกัน บอกกับฉันซะว่าไม่รักหลอกให้คิดว่ายังมีหวัง บอกว่าเธอไม่ได้รักกับเขาเลย ขอฉันให้รอ รอคอยเธอมาทำร้ายกัน ทุกครั้งจะร้องไห้เสียใจเธอไหนฉันหาไม่เคยเจอ ทุกครั้งที่ฉันล้มลงหาสักคนไม่มีสักครั้งเลยที่จะมีเธอ และถ้าหากวันนี้ต้องเสียใจเพราะเธอฉันไม่หวังให้เธอมาสนใจก็อย่ามาแสดงว่าเธอห่วงใยกันไม่ต้องการเศษความรักของเธอ เหนื่อยใช่ไหม ที่โกหกเขา ทุกครั้งที่เราเจอกัน ควรเชื่อเธอใช่ไหม ว่าอยู่กับเขาแล้วจะทรมานใจ Oh no ฉันเคยอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะรอให้เธอนั้นสนใจแต่แล้วไง พอหมดธุระแล้วเธอก็ไป หลอกให้คิดว่ายังมีหวัง บอกว่าเธอไม่ได้รักกับเขาเลย ขอฉันให้รอ คอยเธอมาทำร้ายกัน ทุกครั้งร้องไห้เสียใจอยู่ไหนฉันหาไม่เคยเจอ ทุกครั้งที่ฉันล้มลงหาไม่มีสักครั้งเลยที่จะมีเธอ และถ้าหากวันนี้ต้องเสียใจเพราะเธอฉันไม่หวังให้เธอมาสนใจก็อย่ามาแสดงว่าใจห่วงใยกันไม่ต้องการเศษความรักของเธอ ไม่ต้องบอกว่าเธอเสียใจ โอกาสจะอธิบายก็เธอหลอกให้คิด ยังมีหวัง บอกว่าเธอไม่ได้รักกับเขาเลยจะไปเลิกกับเขาขอฉันให้รอ รอคอยเธอมาทำร้ายกัน ทุกครั้งที่ร้องไห้เสียใจเธออยู่ไหน ฉันหาไม่เคยเจอ ทุกครั้งที่ฉันหลงมองหาสักคนไม่มีสักครั้งเลยที่จะมีเธอ และถ้าหากวันนี้ต้องเสียใจ เธอไม่ ให้เธอมาสนใจก็อย่ามาแสดงว่าเธอห่วงใยกันไม่ต้องการ แต่ความรักของเธอ เสียใจ คนนี้ต้องเสียใจเพราะเธอไม่หวังให้เธอมาสนใจ ไม่ต้องการแต่ความรักของเธอ
เพราะมากเพราะที่สุดกันเลยทีเดียวด้วยนะครับ
อ๋อ
ให้ปรบมือหน่อยปรบมือ
ขอบคุณครับเพลงนี้ใช้เวลาอัดนานมากอยู่เหมือนกันครับ
ถ้า อ๋อถ้ารักถ้าชอบเพลงนี้นะฮะก็ 053894682 และก็ 489444 ด้วยนะครับ
ได้ค่ะหรือ
แล้วก็หรือที่ไหนที่บอก
www.8happytime.com ค่ะ
จริงดีมากเลยนะครับผม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แล้วก็บอกว่าแจกจริงๆนะครับสำหรับไอเนี่ยจะไปกับกล่องครับ
ค่ะ
ข้างนอกนี่นะฮะอยากได้ก็
DVD คอนเสิร์ต
ใช่ครับ behind
ครับเปิดมาข้างในเป็นซองกฐินครับ
ไม่ใช่ แม่
แหมอิดบอกเขา
ทำบุญร่วมกันนะน้องอยากได้ส่ง
รู้หมด
SS มานะครับ89444เดี๋ยวเราจะให้ทั้ง3ท่านเลือก พร้อมลายเซ็นอันนี้ผมเซ็นเองนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากด้วยนะฮะ48 489444ลืมซะเองนะฮะอยากได้ส่งเข้ามาแจกจริงๆแจกจริงๆผมและก็วงเล็บว่าอยู่ข้างนอกนะจะได้รู้กันนะครับถ้าไม่วงเล็บไม่รู้จริงไม่แจกนะแล้วก็พูดถึงนุกนิกต่อ เพลงเมื่อกี้นี้เศษ เศษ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 
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เศษ ลืมจะถามอะไรนะครับจะถามว่าหลังจากที่เพลงนี้ออกมาแล้ว MV ล่ะ MV ล่ะ
MV ก็คงเป็นช่วงที่ เห็นทางผู้ใหญ่บอกว่าก็จะประมาณช่วงที่แผ่นคาราโอเกะของเทบูตองออกพอดีอะ
ครับ
วันที่เท่าไหร่ครับ
รออยู่
ช่วง
รออยู่
ประมาณวันที่ 11 มีนา
เร็วๆนี้แน่นอนนะครับได้เห็นกันแน่นอนและ
ค่ะ ก็ยังมีอีก 3 คนค่ะที่แก๊ง
ครับ
19 Darling ค่ะที่ยังไม่ได้ปล่อยออกมาก็ติดตามชมกันด้วยนะคะฝากด้วยของเพื่อนๆอีก2 คน
ครับติดตามได้ด้วยนะครับอย่าติดตามแต่นุกนิกนะ
มีนุ้งนิกน่าดูมาก
นะครับ
เฟิร์ม